ลำดับ 5 ใบลดหนี้รับคืนสินค้า กรณีสินค้ามีปัญหา หรือการทำใบเพิ่มหนี้ คลิกขาย คลิกใบลดหนี้รับคืนสินค้า คลิก New เพิ่มเอกสารใหม่ รหัสลูกค้านะครับ กด F3 หรือ ดับเบิลคลิก เลือกลูกค้าที่ต้องการทำใบลดหนี้ เมื่อเลือกเสร็จก็คลิกเลือก กด Enter เลขที่ให้กด Enter โปรแกรมจะรันอัตโนมัติ อ้างถึงแบบกับสีเดิมเลขที่นะฮะ กด F3 หรือ ดับเบิลคลิก เลือกบิลขายที่ต้องการทำใบลดหนี้ เลือกได้เสร็จคลิกเลือก กด Enter กด Enter วันที่จะเป็นวันปัจจุบัน เราสามารถจะเลือกรับคืนกรณีคืนสินค้า หรือเป็นการบันทึกราคาผิดก็คือเป็นการลดหนี้เฉยๆ กด Enter มาที่ช่องรหัสสินค้า กดแป้น F3 จะมีรหัสสินค้ามาให้เลือกนะครับ ว่าต้องการคืนตัวไหน เราสามารถจะเลือกของคืนเข้าสต็อก หรือไม่คืนเข้าสต็อก กด Enter มาใส่จำนวนที่ต้องการรับคืน กด Enter กด Enter เมื่อบันทึกเสร็จก็คลิกรูปแผ่นดิสก์ Save เราสามารถจะตรวจสอบรายละเอียดของบิลนะครับ ก่อนหน้านี้นะครับ ที่บิลขายเมื่อมีใบลดหนี้เกิดขึ้น คุณจะเห็นสถานะว่ามียอดลดหนี้เกิดขึ้น พร้อมเลขที่เอกสารนะครับ ของใบลดหนี้ เราลองไปตรวจสอบที่ลูกหนี้ คลิกลูกหนี้ คลิกร้านลูกหนี้นะครับ คุณจะเห็นประวัติว่ามีรายการลดหนี้เกิดขึ้นนะครับ ของลูกหนี้รายนั้นๆนะครับ เมื่อเรามาดูที่สรุปลูกหนี้ เราก็เห็นยอดสรุปของลูกหนี้รายนั้นๆ ของแต่ละราย กรณีมียอดลดหนี้เกิดขึ้นนะครับ กรณีใบลดหนี้ไม่ต้องการคืนสต็อก บางกรณีนะครับ ถ้าเราต้องการที่จะทำการลดหนี้เฉยๆนะครับ ของไม่ต้องคืนเข้าสต็อก แล้วก็สามารถจะลบรหัสสินค้าออกนะครับ แล้วก็บันทึกไปตามปกตินะครับ โปรแกรมก็จะไม่คืนสต็อกให้ ส่วนใบเพิ่มหนี้ก็ให้ทำลักษณะเดียวกัน